สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายรถ Honda Scoopy i เริ่มแรกทำการตั้ง stand คู่ก่อนนะครับ ส่วนน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะอยู่บริเวณใต้เครื่องฝั่งขวานะครับ ต่อไปทำการเปิดฝาน้ำมันเครื่องออกก่อน โดยนำผ้ามารองแล้วใช้คีมบีบออกทวนเข็มนาฬิกา เพื่อป้องกันฝาเกิดการเป็นรอย ส่วนน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์ สิบสอง นะครับ ต่อไปผมจะใช้ชุดบล็อกเบอร์ สิบสอง ขันออกทวนเข็มนาฬิกา โดยจะตบเบาๆที่ด้ามขัน นำภาชนะมารอง จากนั้นคลายน็อตออกมาเลยครับ เมื่อน้ำมันเครื่องของเก่าไหลใกล้หมด ให้เราทำการเอียงรถไปมาเล็กน้อย โอเค เมื่อหมดแล้วให้นำผ้ามาเช็ดทำความสะอาดบริเวณรูอุด ต่อไปนำน็อตที่เปลี่ยนแหวนใหม่แล้วมาสวมกลับเข้าไป โดยทำการใช้มือหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาไปก่อนนะครับ ขันเข้าไปจนสุด จากนั้นใช้ชุดบล็อกเบอร์ สิบสอง ขันเข้าไปให้แน่น ขันตึงมือพอนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องที่ผมนำมาใช้จะเป็นของ Eneos ซึ่งมันจะแถมน้ำมันเฟืองท้ายมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ Eneos สี่จังหวะ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ปริมาณ ศูนย์จุดแปด ลิตร ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายจะเป็นเบอร์ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ซึ่ง Eneos จะเป็นแบรนด์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แกะฝาน้ำมันเครื่องออกมาเลยครับ แกะซีลด้านในออกมาด้วยครับ จากนั้นนำกลวยที่ต่อสายให้ยาวแล้วสวมเข้าไป ต่อไปทำการเติมน้ำมันเครื่องลงไปเลยครับ ซึ่งรถ Scoopy i ตัวนี้จะใช้ปริมาณ ศูนย์จุดแปด ลิตรตามคู่มือนะครับ เติมลงไปให้หมดเลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดบริเวณรูเติม จากนั้นเช็ดทำความสะอาดฝาก้านวัดแล้วสวมกลับเข้าไป แล้วหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาให้แน่น ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับ ซึ่งมันจะมีรูเติมกับรูถ่ายอยู่สองจุดนะครับ ให้เราเปิดรูเติมออกก่อนนะครับ โดยจะใช้ชุดบล็อกเบอร์ สิบสอง ขันน็อตออกทวนเข็มนาฬิกา คลายน็อตออกมาเลยครับ นำภาชนะมารอง จากนั้นทำการขันน็อตรูถ่ายเบอร์สิบสองออกทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นคลายออกมาเลยครับแบบช้าๆ จับรถเอียงมาทางซ้ายสักนิด เพื่อให้น้ำมันเฟืองท้ายของเก่าออกมาจนหมด นำผ้ามาเช็ดทำความสะอาดบริเวณรูถ่าย ต่อไปนำน็อตรูถ่ายสวมเข้าไป โดยใช้ด้ามต่อบล็อกหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาไปก่อน จากนั้นทำการใช้ชุดบล็อกขันพอตึงมือพอนะครับ ขั้นตอนต่อไปทำการเติมน้ำมันเฟืองท้าย โดยการแกะซีลด้านในออกก่อน ซึ่งตัวขวดจะทำแบบเติมมาให้แล้วนะครับ ให้เราเอียงรถไปทางขวาสักนิด จากนั้นให้เราสวมเข้าไปในรูแล้วทำการบีบขวด บีบเข้าไปให้หมดเลยนะครับ เมื่อใกล้หมดขวดแล้วมันจะมีเสียงออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปนำน็อตสวมเข้าไปแล้วใช้มือหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาไปก่อน จากนั้นใช้ชุดบล็อกเบอร์สิบสองขันเข้าให้พอตึงมือนะครับ ขั้นตอนต่อไปทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ต่อไปทำการตรวจเช็คความเรียบร้อย โดยการตรวจเช็คบริเวณน็อตรูอุดน้ำมันเครื่องว่ามีการรั่วซึมไหม แบบนี้ถือว่าโอเคครับ ปกติ ตามด้วยตรวจเช็ครูถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายว่ามีการรั่วซึมไหม ปกติครับ ไม่มีการรั่วซึม โอเคครับ ดับเครื่องได้ ขั้นตอนต่อไปทำการตรวจเช็คระดับของน้ำมันเครื่อง ถอดฝาเติมน้ำมันเครื่องออกมาก่อนนะครับ ซึ่งตัวฝาเติมน้ำมันมันจะมีก้านด้านวัดระดับอยู่ ให้เราทำความสะอาดบริเวณก้านวัดแล้วสวมกลับเข้าไปไม่ต้องขัน จากนั้นดึงออกมา ระดับที่ถูกต้องจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สังเกตดีๆมันจะมีขีดกำกับอยู่ จากนั้นสวมกลับเข้าไปแล้วหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาให้แน่น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและน้ำมันเฟืองท้าย ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ